สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกอาชญากรรมเรื่อง Flypaper ปล้นสะดุดมาหยุดที่รัก หนังเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นำแสดงโดยแพทริกเดมซี่ แอชลีย์จัด และออกเทเวียสเปนเซอร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังจะเริ่มต้นยังธนาคารแห่งหนึ่ง ในตอนนี้นั้นใกล้จะถึงเวลาปิดทำการ จึงทำให้ลูกค้าหลายรายรีบเดินเข้ามาเพื่อใช้บริการ ซึ่งในตอนนี้ผู้จัดการสาขากับเจ้าหน้าที่ไอทีก็กำลังวุ่นกับการอัปเกรดระบบความปลอดภัย และที่ด้านนอกธนาคารนั้นก็มีกลุ่มชายแปลกหน้าสามคนกำลังขนอะไรบางอย่างขึ้นมาดาดฟ้าธนาคารด้วย ด้านพระเอกสุดหล่อของเรานามว่าทริปเขาได้เดินเข้ามาใช้บริการธนาคารในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกัน โดยเขาได้เดินผ่านช่องบริการแรกไป แล้วก็ไปหยุดที่พนักงานสาวชื่อว่าเคทลิน ส่วนธุระในวันนี้ของเขาก็คือแค่มาแลกเหรียญเท่านั้น พอเขาเห็นว่าพนักงานสวย เขาก็เลยจีบเธอ และก็ทำให้รู้ว่าเธอกำลังจะแต่งงาน เพราะมีกล่องของขวัญวันแต่งงานกองโตวางอยู่ข้างๆ พนักงานสาวข้างๆเลยพูดแทรกขึ้นมาว่าคู่หมั้นของเคทลินนั้นรวยมากๆครับด้านกลุ่มชายแปลกหน้าสามคน สรุปแล้วทั้งหมดเป็นโจรที่จะมาปล้นธนาคารแห่งนี้ โดยประกอบไปด้วยดาเรียน ไวสไตล์ และเกต เมื่อเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณแล้ว ทั้งสามคนก็กดรีโมทเพื่อเปิดประตู และเข้ามาด้านในธนาคารทันที ส่วนทริป หลังจากแลกเหรียญเสร็จ นาฬิกาก็ส่งเสียงเตือนให้เขากินยา แล้วเขาก็สังเกตว่ามีชายแปลกหน้าสองคนเดินเข้ามาด้านในธนาคาร พร้อมกับมีอาวุธติดตัว เขาเลยตะโกนว่าที่นี่กำลังจะถูกปล้น พร้อมกับกระโดดไปหาเคทลินเพื่อปกป้องเธอ ทันใดนั้นเอง ชายสองคนที่เพิ่งเดินเข้ามากับกลุ่มโจรสามคนก็ตะโกนขึ้นพร้อมๆกันว่านี่คือการปล้น ทำให้ทั้งสองกลุ่มตกใจมาก เพราะดันมาปล้นธนาคารพร้อมๆกัน เคทลินจึงฉวยโอกาสที่พวกมันทะเลาะกันโทรไปแจ้งตำรวจ แต่ก็พบว่าสัญญาณเตือนภัยใช้ไม่ได้ และโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ ด้านเกตหนึ่งในโจรสามคน เขาได้ทำตามแผนปล้นเดิม โดยการไปบอกฝ่ายไอทีให้เปิดระบบป้องกันภัย เมื่อระบบเริ่มทำงาน และประตูธนาคารกำลังจะปิด ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งโดนยิงจนล้มลง ทำให้โจรทั้งสองกลุ่มยิงห้ำหั่นกันทันที ด้านโจรสองคนเมื่อเห็นทีว่าสู้ไม่ได้ ก็เลยวิ่งหนีเพื่อที่จะออกนอกธนาคาร ทว่าก็ไม่ทัน เพราะประตูธนาคารได้ปิดลงไปเสียก่อน ส่วนทริปพอเห็นชายที่โดนยิงนอนนิ่งอยู่ และดูท่าว่าไม่น่าจะรอด เขาจึงใช้โทรศัพท์คุยผ่านอินเตอร์คอม บอกให้โจรทุกคนหยุดยิง เพราะมีคนโดนลูกหลงครับ เมื่อทั้งหมดหยุดยิง ทริปก็เข้าไปดูชายคนนั้น แล้วก็พบว่าชายคนนั้นได้ตายไปแล้ว จากนั้นก็หันไปคุยกับโจรทั้งสองกลุ่ม และพอรู้ว่าโจรสามคนมีเป้าหมายมาปล้นตู้เซฟ ส่วนโจรสองคนที่ชื่อว่าพีนัทบัตเตอร์กับเจลลี่จะมาปล้นตู้ เอ ที เอ็ม ทริปเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นต่างฝ่ายต่างก็ไปทำงานปล้นในส่วนของตัวเองสิ พร้อมๆกับเรียกโจรทั้งสองกลุ่มให้เดินเข้ามาใกล้ๆเพื่อตกลงกัน เมื่อตกลงกันได้ ดาเลียนก็สั่งให้นำตัวประกันทั้งหมดไปขังไว้ในห้อง และก็ยึดโทรศัพท์ไว้ รวมไปถึงลากพนักงานฝ่ายสินเชื่อขณะนั่งเข้าห้องน้ำมารวมไว้ด้วยกัน จากนั้นไวสไตล์ก็เข้ามาย้ำกับเหล่าตัวประกันว่า อย่าคิดหลบหนีหรือส่งเสียงดัง เก๋เลยบอกว่าให้ฆ่าไปสักคนเพื่อขู่ไหม ไวสไตน์เลยไล่เกตออกไปเพราะเอะอะอะไรก็จะฆ่าคนตลอดแล้วก็บอกให้เอารีโมทเปิดประตูมาแล้วทั้งสองคนก็รีบไปทำการปล้นตามแผนเดิมด้านพีนัทบัตเตอร์กับเจลลี่ทั้งสองคนมายืนจ้องดูตู้ เอ ที เอ็ม และจู่ๆก็เกิดกลัวไม่กล้าปล้นขึ้นมาก็เลยได้ไปหาโจรอีกกลุ่มดูว่าทำอะไรกันอยู่แทนส่วนดาเรียนเขาอยู่หน้าตู้เซฟทันใดนั้นเขาก็พบว่าพีนัทบัตเตอร์กับเจลลี่มาหาเขาตกใจมากและก็ต้องตกใจมากยิ่งขึ้นเมื่อรู้ว่าเจ้าโจรปัญญาอ่อนสองคนได้เห็นหน้าเขาเข้าให้แล้วซึ่งทีแรกทั้งสองคนก็พยายามปฏิเสธพร้อมกับเปลี่ยนไปเป็นชมว่าหน้าตาดีแทนทำให้ดาเรียนโมโหมากว่าไหนบอกไม่เห็นหน้าไงจากนั้นก็สอนวิธีการปล้นเบื้องต้นให้กับทั้งสองคนฟังพร้อมกับยกตัวอย่างเรื่องการปล้นทุกครั้งต้องใส่หน้ากากพร้อมกับชี้ไปที่รอยสักของทั้งสองคนด้วยซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวแถมยังโชว์รอยสักให้ดูด้วยความภาคภูมิใจอีกต่างหากเมื่อดาเรียนเห็นว่าต่อให้อธิบายให้ตายจนปากฉีกไปถึงใบหูเจ้าปัญญาอ่อนสองคนนี้ก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีเขาเลยไล่ทั้งคู่ออกไปให้พ้นๆสายตาครับส่วนไวสไตน์กับเกตทั้งคู่ก็ไปยังห้องตัวประกันอีกครั้งแล้วก็ให้ตัวประกันโทรศัพท์กลับไปที่บ้านเพื่อบอกว่าคืนนี้ค้างที่บ้านเพื่อนพร้อมกับโยนโทรศัพท์ไปให้ช่างไอทีโทรเป็นคนแรกด้านพีนัทบัตเตอร์กับเจลลี่ทั้งคู่กำลังจัดเตรียมระเบิดเพื่อที่จะจัดการกับตู้ เอ ที เอ็ม ทว่าก็มีปัญหาเมื่อคู่มือการใช้ระเบิดดันเป็นภาษาจีนพีนัทบัตเตอร์เลยโชว์ความฉลาดว่าไม่ต้องกังวลไปเพราะอย่างไรซะระเบิดมันก็คือระเบิดดังนั้นมันคงจะใช้งานเหมือนเหมือนกันนั่นแหละด้านทิปหลังจากเจ้าโจรออกจากห้องไปแล้วเขาก็งงมากว่าทำไมโจรพวกนี้ถึงไม่ฆ่าพวกเราเคทลินเลยบอกให้เขามองโลกในแง่ดีบ้างเขาเลยบอกต่อว่าก็ในเมื่อเจ้าโจรพวกนั้นฆ่าคนไปหนึ่งคนแล้วจากนั้นก็ควักกระเป๋าตังค์ของศพที่เขาแอบฉกขึ้นมาดูพร้อมกับจะหาสาเหตุว่าทำไมหมอนี่ถึงโดนฆ่าซึ่งในกระเป๋าตังค์ของผู้ตายนั้นก็ไม่มีบัตรของธนาคารนี้อยู่เจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อเลยเสนอว่าผู้ตายอาจจะมาเปิดบัญชีใหม่ก็ได้แต่ทิปก็นึกขึ้นมาได้ว่าผู้ตายยืนอยู่หน้าเจ้าหน้าที่เซ็นเช็คดังนั้นไม่น่าจะมาเปิดบัญชีใหม่แน่ๆครับด้านเจ้าโจรสามคนหลังจากปลดล็อกขั้นแรกได้เกตก็เจาะระบบเซฟขั้นต่อไปทันทีพร้อมทั้งไล่เพื่อนๆให้หยุดมาหายใจรดต้นคอกันเสียทีด้วยด้านทริปเขาอดทนรออยู่แต่ในห้องไม่ไหวเลยตัดสินใจจะขึ้นไปบนฟ้าเพื่อไปตามหาหลักฐานชิ้นอื่นๆอีกซึ่งก่อนไปเขาก็ดันปากพล่อยบอกว่าชอบเคทลินด้วยและก็ทึกทักเอาเองว่าเธออาจจะเปลี่ยนใจมาชอบเขาครับด้านพีนัทบัตเตอร์เขานำระเบิดไปยัดไว้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม แบบมั่วๆซึ่งดูเหมือนว่าเจลลี่จะภูมิใจในตัวเพื่อนเอามากๆทว่าก็ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นเมื่อเจลลี่ไปดูตู้ เอ ที เอ็ม ก็ปรากฏว่ามันดันมีล็อกอีกชั้นหนึ่งทำให้ทั้งคู่เซ็งมากทันใดนั้นเองไวสไตน์กับเกตก็ออกมาหาทั้งคู่โดยเกตนั้นกล่าวว่าจะฆ่าเจ้าสองคนนี้ทิ้งแต่ไวสไตน์ก็ดันเกิดสงสารขึ้นมาเลยบอกไปว่าต่อไปนี้ถ้าทั้งคู่จะทำอะไรก็ต้องมาบอกพวกเขาก่อนจากนั้นก็เกิดการชุลมุนกันขึ้นเล็กน้อยก่อนที่ต่างฝ่ายต่างจะแยกย้ายกันออกไป ด้านทริปเขาพยายามสืบหาข้อมูลเพิ่มก็เลยไปถามดาเลียนที่กำลังวุ่นกับตู้เซฟอยู่แต่ไวสไตน์ก็กลับมาเห็นเขาพอดีก็เลยจะลากเขากลับไปเข้าห้องให้ซึ่งระหว่างทางทริปก็สงสัยว่าอยู่ดีๆทำไมถึงมีโจรทั้งสองกลุ่มมาปล้นพร้อมๆกันไวสไตน์เลยบอกว่าก็เพราะมีข่าวว่าตอนหนึ่งทุ่มฝ่ายไอทีจะอัปเกรดระบบทำให้ระบบมันปิดตัวลงไงล่ะว่าแล้วก็ส่งทริปเข้าห้องไปรวมกับคนอื่นๆครับเมื่อทริปเข้าห้องมาแล้วเขาก็หันไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีพร้อมกับบอกทุกคนว่าในตอนที่พวกโจรให้โทรศัพท์กลับบ้านเขาจับผิดได้ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีกดโทรศัพท์หลอกๆว่าโทรไปหาภรรยาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีเลยสารภาพว่าเจ้าหน้าที่ได้ขายข้อมูลเรื่องเวลาตอนอัปเกรดระบบไปทางแฟกซ์โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าขายไปให้กับใคร ด้านพวกโจรสามคนขณะที่เกตเจาะตู้นิรภัยได้แล้วเขาก็พบว่าเขาเจาะอีกชั้นหนึ่งไม่ได้เพราะว่าข้อมูลที่ได้มามันเกิดผิดพลาดทั้งสามคนเลยทะเลาะกันยกใหญ่ดาเลียนเลยแก้ปัญหาโดยการสั่งให้เกตไปดูพวกโจรสองคนส่วนไวสไตน์ก็ให้ไปดูตัวประกันเข้าห้องน้ำครับด้านเกตเขาเข้าไปคุยกับพวกโจรสองคนแต่เจลลี่ก็ยังโกรธเขาไม่เลิกเรื่องการชุลมุนครั้งก่อนที่เกตได้ยิงหูของเขาขาดอีกอย่างเกตอาจจะมาทำให้ทั้งคู่แตกคอกันจนอันดับลดลงได้เกตเลยสะดุดกับคำว่าอันดับและสงสัยว่าเจ้าสองคนนี่มีอันดับกับเขาด้วยเหรอเจลลี่เลยบอกว่ามีดิอาจจะสูงกว่าเกตด้วยซ้ำทำให้เกตโมโหมากเลยเปิดหน้าเว็บให้ทั้งสองคนดูถึงอันดับผู้ร้ายที่ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวซึ่งเบอร์หนึ่งก็ยังคงเป็นรัมจอมวางแผนอันดับสองเป็นมิกและอันดับสามเป็นแบล็กโจรสาวที่เก่งกาจแล้วเกตก็โชว์ให้ทั้งสองคนดูว่าเขาอยู่อันดับที่หกสิบแปดทำให้เจลลี่ตกใจมากและบอกว่าสุดยอดต่อไปเขาจะได้ไปบอกกับคนอื่นได้ว่าเคยถูกโจรอันดับหกสิบแปดยิงหูขาดด้วยแล้วเกตก็ไปหาข้อมูลต่อจนได้รู้ว่าโจรกระจอกสองคนนั้นอยู่อันดับที่หกร้อยเจ็ดสิบสี่ทำให้ทั้งคู่หงอยลงไปทันตาครับด้านทริปเมื่อถึงคิวเขาเข้าห้องน้ำเขาก็พบว่าได้มีกล้องสองอังคืนซ่อนอยู่ด้วยและพอมาถึงคิวเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีเขาเครียดมากจนอ้วกแตกดังนั้นไวสไตน์ก็เลยพาเขาไปหายากินส่วนโจรกระจอกสองคนทั้งคู่กะว่าจะวางระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม อีกครั้งแต่ก็เกิดกลัวขึ้นมาก็เลยไปขอร้องเกตเพื่อที่ว่าจะขอตัวประกันสักคนมาจุดระเบิดแทนซึ่งขณะที่เลือกผู้จัดการก็ขอเข้าห้องน้ำอีกรอบเกตโมโหมากก็เลยไล่ให้ไปไวๆแล้วทิปก็ขออาสาจะไปเป็นคนจุดระเบิดเองด้านทิปหลังจากปักตัวจุดระเบิดลงบน ซี โฟร์ แล้วเขาก็รีบวิ่งและกระโดดเข้ามาหลบใกล้ๆกับศพแต่ระเบิดก็ดันไม่ทำงานทำให้พีนัทบัตเตอร์โมโหมากทิปเลยฉวยโอกาสนั้นค้นตัวศพซึ่งก็พบว่าศพพกปืนมาด้วยจากนั้นเขาก็หยิบปืนขึ้นมาคิดและวิเคราะห์ว่าตอนนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่พอพวกโจรทั้งสองกลุ่มเห็นทิปถือปืนก็เลยโวยวายและบอกให้ทิปวางปืนลงเมื่อทิปรู้ตัวเลยบอกไปว่าปืนนี้เป็นของศพแล้วก็วางปืนพร้อมกับเตะไปให้ดาเรียนพอดาเรียนเห็นปืนเลยบอกว่านี่มันเป็นปืนของ เอฟ บี ไอ ทำให้ทิปมีข้อมูลเพิ่มขึ้นและก็สันนิษฐานใหม่จนทำให้เหลือผู้ต้องสงสัยฆ่าเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนนี้อยู่แค่สองคนโดยคนแรกก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีซึ่งก็ตัดไปได้เลยเพราะเจ้าหน้าที่ไม่มีปืนดังนั้นก็เหลือแค่คนเดียวก็คือไวสไตน์เมื่อเขาพูดจบระเบิดก็เกิดทำงานทันทีหลังจากทุกคนลุกขึ้นมาได้ดาเลียนเกตกับทิปเลยวิ่งไปหาไวสไตน์ทันทีแล้วก็พบว่าไวสไตน์กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีได้ถูกฆ่า โดยจัดฉากให้ดูเหมือนทั้งคู่ฆ่ากันเองทำให้ดาเลียนกับเกตทะเลาะกันอีกครั้งจนดาเลียนตัดสินใจว่าจะยกเลิกการปล้นบ้าๆนี่และก็วิ่งไปเก็บของดังนั้นเกตเลยวิ่งไปง้อให้เพื่อนกลับมาทำงานต่อส่วนทริปเขาเดินสำรวจที่เกิดเหตุเลยทำให้พบรีโมทเปิดประตูอยู่ในปากของไวสไตล์ครับ ด้านโจรกระจอกสองนายทั้งคู่เฝ้าดูตู้ เอ ที เอ็ม ที่เต็มไปด้วยเงินแต่ก็ได้ไหม้ไปหมดแล้วเลยทำให้ทั้งคู่เซ็งมากด้านดาเลียนเขาหารีโมทเปิดประตูไม่พบด้วยความโมโหเขาเลยไม่สนใจรีโมทและตัดสินใจว่าจะไปตัดประตูเพื่อออกไปแทนทว่าขณะดาเลียนจะจุดไฟมันก็เกิดระเบิดขึ้นมาทันทีส่วนเกตเขาได้ไปรวมทีมกับโจรกระจอกสองคนแล้วก็บอกกับตัวประกันที่พากันออกมาข้างนอกตอนเกิดเหตุระเบิดว่าให้เชื่อฟังเขาทันใดนั้นศพของดาเลียนก็กระเด็นตกลงมาด้านล่างต่อหน้าต่อตาทุกคนทำให้เกตเซ็งมากและสั่งให้เจลลี่พาตัวประกันไปไว้ในห้องจากนั้นก็หันไปถามพีนัทบัตเตอร์ว่าให้ฆ่าตัวประกันไปเลยดีไหมและจะทำยังไงกันต่อดีพีนัทบัตเตอร์เลยตอบว่าไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่าส่วนตัวประกันก็ให้เก็บไว้ก่อนด้านทริปเขายังไม่เข็ดก็เลยกะว่าจะหนีออกจากห้องอีกครั้งและก็เผลอทำโคมไฟแตกด้านเกตที่กำลังวางแผนกันว่าจะใช้ ซี โฟร์ ระเบิดตู้เซฟก็ได้ยินเสียงเข้าพอดีเกตเลยสั่งให้ทั้งสองคนไปดูหน่อยสุดท้ายก็กลายเป็นเจลลี่ที่ต้องไปดูเพราะเป่ายิงฉุบแพ้ครับเมื่อเจลลี่พบกับทิปทิปก็พยายามชวนเจลลี่คุยจนทำให้เขารู้ว่ารามโจรอันดับหนึ่งเป็นคนสั่งให้ทั้งสองคนมาปล้นที่ธนาคารนี้ ด้านเคทลินเธอพบว่าผู้จัดการเป็นโรคเบาหวานและตอนนี้ก็กำลังช็อกเพราะขาดน้ำตาลทันใดนั้นเองพีนัทบัตเตอร์ก็เข้ามาพอดีแต่เธอก็ไม่สนใจและรีบวิ่งออกไปเพื่อหายามาให้หัวหน้าเธอวิ่งหายาจนไปเจอกับทิปนั่งคุยกับเจลลี่พอทิปรู้เลยวิ่งออกไปกับเธอซึ่งเจลลี่ก็ตามไปเช่นกันแต่ก็พบว่าปืนของตัวเองที่วางไว้ได้หายไป สุดท้ายทั้งหมดก็ช่วยผู้จัดการไว้ได้เกตโมโหมากที่มันเกิดเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆรกหูรกตาเข้าไปหมดทันใดนั้นทิปก็ยกปืนที่ขโมยมาจากเจลลี่ขึ้นมาขู่และก็บอกว่าตัวเองมีรีโมทเปิดประตูพร้อมบอกให้ออกไปคุยกันด้านนอกจากนั้นทั้งหมดก็ตกลงยื่นหมูยื่นแมวกันโดยเกตได้รีโมทส่วนทิปได้แฟกซ์ที่ระบุว่าใครเป็นคนสั่งพวกเกตให้มาปล้นที่นี่เมื่อทิปเข้ามาในห้องเขาก็บอกกับทุกคนว่าเขาได้ข้อมูลเพิ่มมาอีกแล้วโดยแลกมันกับรีโมทแต่ก็ไม่ต้องกลัวไปเพราะเขาถอดถ่านเก็บเอาไว้สักพักเคลินก็สังเกตว่าผู้หญิงคนหนึ่งได้หายไปทริปเลยสติแตกเพราะข้อมูลทุกอย่างมันกำลังประดังประเดเข้ามาเธอเลยจูบเขาเพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์ลงแต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้เขาคิดมากยิ่งขึ้นไปอีกครับขณะที่ทิปกำลังนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเพื่อให้หายฟุ้งซ่านเขาก็พบกับศพของหญิงที่หายไปซ่อนอยู่ในตู้แล้วเขาก็เห็นว่ามันมีกระดาษใบหนึ่งอยู่ที่ยกทรงของเธอเคทลินจึงหยิบมาให้และก็ทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานให้กับธนาคารสวิสเมื่อทิปได้ข้อมูลมาเพิ่มเขาก็คิดอะไรได้บางอย่างพร้อมกับบอกทุกคนว่านี่ไม่ใช่การปล้นและก็วิ่งออกไปนอกห้องทันทีด้านเกตที่กำลังวางระเบิดตู้เซฟทิปก็วิ่งเข้ามาหาพร้อมกับตะโกนว่านี่ไม่ใช่การปล้นนี่ไม่ใช่การปล้นเกตโมโหมากเลยควักปืนขึ้นยิงทิปทันทีแต่ปืนก็ยิงไม่ได้ทิปเลยบอกว่าฟังเขาพูดก่อนแล้วจะคืนตัวเหนี่ยวไกให้เกตเลยต้องรับฟังโดยไม่มีข้อแม้ จากนั้นทิปก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่าแฟกซ์ทั้งสามฉบับมีตำหนิที่เดียวกัน ดังนั้นจึงบอกได้ว่าแฟกซ์ทั้งหมดถูกพิมพ์มาจากเครื่องเดียวกัน และถูกส่งมาจากดำจอมโจรอันดับหนึ่ง โดยทิปสันนิษฐานว่าดำเชิญทุกคนที่เคยเกี่ยวข้องกับดำมาฆ่าปิดปากทำให้เคทลินงงมากว่าแต่ละคนนั้นเกี่ยวข้องกับดำยังไง ทิปเลยเดาว่าเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ตายไปคงจะมาตามสืบเรื่องดำ ส่วนไวสไตน์กับดาเลียนก็ทำงานให้ดำ แม่สาวธนาคารสวิตก็คงเป็นแหล่งฟอกเงินของดำ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีกับโจรกระจอกสองนายก็เคยทำงานให้ดำเช่นกัน ส่วนที่เหลือเขาก็ยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ แต่ที่มั่นใจก็คือในหมู่พวกเรานั้นมีดำปะปนอยู่ด้วย และก็บอกด้วยว่าถ้าคิดไม่ผิด ตู้เซฟก็อาจจะไม่มีเงินอยู่ก็ได้ เพราะมันน่าจะมีไว้แค่ล่อให้พวกเราเข้ามาติดกับ แต่เกตก็ไม่เชื่อว่าไม่มีเงิน แล้วก็กดระเบิดทันที หลังจากควันจางลงทั้งหมดก็พบว่ามีเงินจำนวนมากมายอยู่ในตู้เซฟนั่นทำให้เกตพีนัทบัตเตอร์และเจลลี่ตาวาวแล้วก็ขนเงินใส่กระเป๋า ส่วนคนที่เหลือแต่ละคนก็เป็นห่วงชีวิตของตัวเองมากกว่า จึงเดินไปหยิบปืนและก็แยกกันไปคนละทิศคนละทาง มีเพียงทิพย์คนเดียวที่ไม่หยิบ เพราะคิดว่าต่อให้มีปืนก็คงไม่รอดอยู่ดี และก็บ่นออกมาว่าจะฆ่าคนทั้งหมดพร้อมอาวุธได้ยังไง เคทลินที่อยู่ข้างๆเลยบอกว่าก็ดับไฟใส่แว่นกลางคืนแล้วก็กำจัดทุกคนไงล่ะ เขาเลยบอกไปว่ามีแว่นซ่อนอยู่ในห้องน้ำครับด้านพวกโจรหลังออกมาจากตู้เซฟพร้อมกระเป๋าเงิน คนที่เหลือยกเว้นทริปกับเคทลินก็ขอออกไปพร้อมกับพวกโจรด้วย ทริปเลยโผล่มาบอกว่าหนีไปก็ไม่รอดหรอก ซึ่งเคทลินก็โผล่ออกมาเห็นด้วยกับเขา และบอกพวกโจรด้วยว่ารีโมทมันไม่มีถ่าน พร้อมกับยกปืนขึ้นมาเล็งที่ทิป เธอคิดว่าเขานี่แหละน่าจะเป็นดำที่สุด เพราะเขาเดินไปเดินมาทั่วธนาคารนั่นเอง แถมยังมีถ่านอีกด้วย ทิปเลยแสยะยิ้มออกมา แต่ก็ปฏิเสธไป และก็บอกกับทุกคนว่า คนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ พนักงานสาวอีกคนต่างหาก ทั้งหมดเลยหันไปมองเธอ ทิปเลยฉวยโอกาสนั้นวิ่งหนีไปสับคัทเอาท์ทันที และในความมืดนั้นรปภกับเกตก็โดนจัดการ และทันทีที่เคทลินสับคัทเอาท์ขึ้น ทุกคนก็ควานหาตัวทิป แต่ทิปที่หลบอยู่แถวนั้นก็บอกว่าเขาได้ไปดักรอที่ห้องน้ำมา และก็เจอกับผู้จัดการที่เป็นคนมาเอาไว้กลางคืน แต่เขาก็โดนอัดจนล้มลงไป ผู้จัดการเลยบอกว่าเรื่องโกหกแบบนี้ใครจะเชื่อ เคทลินเลยบอกกับทุกคนว่าเธอไงล่ะ พอเธอวางแผนกับทิปไว้แล้วนั่นเอง เมื่อผู้จัดการหรือดำจนมุมด้วยหลักฐาน มันก็สารภาพออกมา พร้อมกับจะยิงต่อสู้ ดังนั้นทุกคนที่เหลือเลยยิงจัดการกับมันครับ หลังจากเรื่องจบลง ทริปก็โยนรีโมทให้พีนัทบัตเตอร์กับเจลลี่ ซึ่งทั้งคู่ก็เหลือไปเห็นถุงเงินเข้าพอดี เคทลินเลยบอกว่าเอาไปเถอะ เพราะอย่างไรซะมันก็มีประกันอยู่แล้ว ทั้งสองคนดีใจมากก็เลยรีบเข้าไปหยิบถุงและรีบหนีไปทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ว ทิปก็โกหกกับตำรวจว่าโจรทั้งสองคนหนีไปที่ไหน และเขาก็ได้กินยาสักทีครับ และภาพก็ตัดมาที่แต่ละคนนั้นกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่ ส่วนเคทลินเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ช่วยเธอยกของขวัญวันแต่งงานมาไว้ที่รถแต่พอเธอก้าวเข้ามาในรถแล้วเธอก็พบว่าทริปได้นั่งอยู่ในรถกับเธอด้วยแล้วทริปก็เปิดกล่องของขวัญทำให้เห็นว่าในกล่องนั้นมีเงินบรรจุอยู่อย่างมากมายเขาเลยบอกข้อสันนิษฐานว่าเธอสร้างคู่หมั้นปลอมๆขึ้นมาส่วนภาพถ่ายตอนเธอไปเที่ยวบนโต๊ะทำงานของเธอแต่ละประเทศนั้นก็เป็นประเทศที่ไม่ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนและกล่องของขวัญก็มีไว้เพื่อขนเงินออกมาโดยฉวยโอกาสตอนที่เขาดับไฟนั่นเองเพราะอย่างไรซะก็ไม่มีใครอยากเปิดดูกล่องของขวัญวันแต่งงานอยู่แล้วอีกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เขาอธิบายไปก็เพื่ออยากจะมีเอี่ยวเพราะเขารักเธอและเขาก็คิดว่าเธอก็รักเขาเช่นกันซึ่งเธอก็ยิ้มออกมาก่อนที่ทั้งสองคนจะจูบกันสุดท้ายก่อนที่จะขับรถออกไปเธอก็ได้บอกกับเขาว่าแท้จริงแล้วเธอคืออเล็กซิสแบล็กจอมโจรสาวอันดับสามนั่นเองครับสรุปนะครับณธนาคารแห่งหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ปล้นธนาคารขึ้นจากโจรสองกลุ่มซึ่งรู้ทีหลังว่าเป็นสามกลุ่มโดยเป็นแผนการของดำจอมโจรอันดับหนึ่งที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้คนที่รู้จักเขาถูกจัดการในแผนนี้แต่แผนการก็ดันผิดพลาดเมื่อต้องมาเจอกับทริปจอมจุนเรื่องราววุ่นๆก็เลยเกิดขึ้นนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Flypaper ปล้นสะดุดมาหยุดที่รักใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังมีทุนสร้างอยู่ที่แปดล้านเหรียญทำรายได้ สี่จุดห้า ล้านเหรียญได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสี่ คะแนนได้ Metascore สามสิบเจ็ด คะแนนและได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ